สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับมุมมองบูรณาการเกี่ยวกับการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ต้องขอแสดงนะความเห็นอกเห็นใจนะครับในวิกฤตต่างๆที่แต่ละท่านพบเจอนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับในสภาวะวิกฤตรอบด้านนะทั้งเรื่องของสาธารณสุขนะทั้งเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องต่างๆนะครับวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับนะให้ข้อคิดในเรื่องของการสั่งสมบุญกุศลนะครับในยามเศรษฐกิจตกต่ำนะทั่วโลกและในบ้านเรานะว่าควรทำอย่างไร ในเรื่องของการสั่งสมบุญกุศลนะในการทำบุญให้ทานต่างๆนะครับในท่ามกลาง สิ่งที่ผมมองเห็นแล้วว่าเป็นวิกฤตต่างๆแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจนะมีความเข้มแข็งอดทนมีความเพียรพยายามในการขวนขวายกิจการงานการทำความดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่ายังโชคดีนะในยุคสมัยนี้ซึ่งเราจะมองว่าเป็นยุคที่มันเสื่อมก็ได้นะหรือมีวิกฤตก็ได้ แต่ผมยังมองในแง่บวกนะว่าเราโชคดีนะที่ยังไม่ใช่เป็นกรียุคหรือเป็นมิคสัญญียุคนะยุค เขาเรียกว่าปลายพุทธ ศาสนานะยุคนั้นนี่ก็คือว่าศาสนาพุทธจะเสื่อมถึงที่สุด พระสัทธรรมจะอันตรธานหายไปนะครับพระอริยสงฆ์เนี่ยจะไม่เหลือ แม้แต่ภิกษุนะครับก็จะหายไปนะครับก็เหลือแต่โคตรภูสงฆ์ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าหลายท่านอาจจะพบเจออุปสรรคปัญหานะพบเจอความเดือดร้อนนะครับความเครียดนะทางปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ก็ตามนะครับแต่ผมก็มองว่ายังเป็นโชคดีอยู่ และเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจให้เรารีบเร่งนะครับในการขวนขวายบุญกุศล นะครับสั่งสมเสบียงบุญนะเพื่อไปสู่สวรรค์นะสู่นิพพานนะครับในเร็ววันนะครับป้องกันไม่ให้ตนเองนะต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์นะในสมัยกรียุคนะในยุคที่เสื่อมหนักกว่านี้อีกนะในช่วงปลายพุทธศาสนานะเมื่อใกล้ๆครบ 5,000 ปีนะครับเป็นยุคที่ ผู้คนนี้เสื่อมถึงที่สุด อายุน้อยๆนะครับอายุ10 ขวบนี่ก็จับคู่เป็นผัวเมียกันนะครับแล้วก็มีความรุนแรงนะครับเรียกว่าเข้าสู่ยุคที่เรียกว่ามิคสัญญีหรือมนุษย์เนี่ยมีสัญญานะมีความจำได้หมายรู้มองเห็นกันและกันเนี่ยเหมือนกับสัตว์ป่านะที่ดุร้ายนะก็จะทำร้ายทำลายห้ำหั่นกันนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงว่ามีศีลห้าอะไรพวกนี้นะครับคือเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดมาตายเปล่าคือเกิดมาก็ทำร้ายกันก็อายุสั้นนะก็ทำร้ายกันนะเสียชีวิตนะล้มตายพระพุทธศาสนาก็หมดไปแล้วนะท่านที่จะหวังมรรคผลนิพพานในช่วงปลายพุทธศาสนาก็ไม่มีแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้นะครับยุคสมัยนี้โชคดีนะให้รีบขวนขวายสั่งสมบุญกุศลนะ ในท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำนี่แหละนะควรทำอย่างไรนะในการสั่งสมบุญกุศล การให้ทานนะการแบ่งปันนะครับการทำบุญใส่บาตรการสร้างศาสนา สถานนะศาสนาวัตถุ นะครับสร้างโบสถ์วิหารวัดวาอารามอะไรต่างๆนะหรือแม้แต่การ สั่งสมบุญกุศลจากการเจริญสติภาวนานะครับนอกจากจะให้ทานแล้ว ก็ยังพยายามรักษาศีลห้านะครับเพื่อเป็นฐานแห่งสมาธินะครับแล้วก็เป็นฐานแห่งปัญญานะครับ ผมนึกว่ายุคสมัยนี้นะก็ เป็นยุคสมัยที่สำคัญแล้วกันนะทั้งที่เราจะเห็นปัญหาต่างๆหลายคนเนี่ยจะท้อแท้ แต่ผมมองอีกด้านหนึ่งนะครับว่าในท่ามกลางที่เราเห็นปัญหาเนี่ยเราก็เห็นโอกาสว่า มันเป็นช่วงที่เรานะไม่ควรจะท้อแท้และควรจะสั่งสมบุญกุศลนะครับเพื่อจะได้เลี่ยงนะในช่วงปลายพุทธศาสนา จะได้ไม่กลับสู่โลกมนุษย์นะเพราะเรามีบุญกุศลไปสวรรค์แล้วนะหรือใครสามารถย่นย่อ นะไปถึงนิพพานได้อย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นบุญกุศลนะครับ วันนี้จึงมานะให้มุมมองกันนะครับพอดีได้อ่านนะจาก พจนานุกรมพุทธศาสตร์นะครับฉบับประมวลผล นะของท่านพระพรหมคุณาภรณ์นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของนะโภคาทิยะ5นะครับก็คือประโยชน์ที่ควรถือเอาจากโภคทรัพย์นะหรือเหตุผลที่อริยสาวกเนี่ยควรยึดถือในการที่จะมีนะหรือครอบครองโภคทรัพย์ ก็พูดอย่างง่ายๆก็คือว่าการใช้จ่ายทรัพย์ให้ถูกต้องควรนั่นเองนะในกรณีที่เรามีทรัพย์สินเนี่ยเราต้องเก็บเยอะๆไหม นะเพราะว่าบอกเศรษฐกิจไม่ดีเราต้องเก็บเยอะๆนะหรือว่าเราใช้หมดเลยไม่มีเงินเก็บเงินออมเลยเนี่ยความพอดีอยู่ที่ตรงไหนนะในคำสอนในพุทธศาสนาอันนี้น่าสนใจนะครับจึงมานะชวนคุยกัน ประเด็นแรกนะครับคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยนะท่านสอนว่าอริยสาวกนะให้แสวงหาโภคทรัพย์มาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับความขยันหมั่นเพียรของตนและโดยทางสุจริตชอบธรรมแล้วเห็นไหมครับแปลว่าทรัพย์ที่เราหามาได้อันดับแรกนะครับหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงความขยันหมั่นเพียรและหามาโดยสุจริตชอบธรรมแล้วนะครับ 1. ให้เลี้ยงตัวมารดาบิดาบุตรภรรยาและคนในปกครองทั้งหลายอันนี้คือหน้าที่ที่พึงกระทำนะครับ 2. บำรุงมิตรสหายและผู้ร่วมกิจการงานให้เป็นสุข 3. ใช้ป้องกันนะครับภยันตรายต่างๆเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีทรัพย์มาแล้วที่ผมบอกนะครับภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะเราจะต้องมองให้ออกว่าการใช้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวเป็นกิจที่พึงกระทำนะครับบำรุง ดูแลมิตรสหายและผู้ร่วมกิจการงานให้เป็นสุขเป็นสิ่งที่ควรกระทำและใช้ป้องกันภยันตรายนะครับการกระจายทรัพย์สินต่างๆบริหารทรัพย์สินต่างๆเป็นสิ่งที่ควรกระทำ 4นะครับทำพลี5อย่างนะครับก็คือ 1ก็คือทำญาติพลีสงเคราะห์ญาติ นะครับ 2ทำอติถิพลีนะครับต้อนรับแขกนะ 3ปุพพเปตพลีนะครับทำบุญอุทิศนะให้ผู้ร่วงลับ นะ 4นะครับราชพลีบำรุงราชการนะครับด้วยการเสียภาษีอากรเป็นต้นนะครับและ5นะเทวตาพลีถวายเทวดา นะคือสักการะ นะ บำรุงหรือนะทำบุญ อุทิศนะสิ่งที่เคารพบูชาตามความเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นนี้คือการทำบุญนั่นเองนะบุญก็คือนะเราสามารถทำได้หลากหลายเลยนะสงเคราะห์ญาติ นะครับ ต้อนรับแขกเห็นไหมแล้วก็อุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะก็ช่วยราชการเนี่ยเสียภาษีอากรแล้วก็ทำบุญกุศลนะครับ บูชาเรียกว่าเทวดานั่นเองนะครับ แล้วก็5นะครับให้อุปถัมภ์บำรุงสมณพราหมณ์นะผู้ปฏิบัติดีนะปฏิบัติชอบนะครับเมื่อใช้โภคทรัพย์ทำประโยชน์อย่างนี้แล้วนะถึงโภคทรัพย์จะหมดสิ้นไปนะก็สบายใจได้ว่าได้ใช้โภคะนั้นให้เป็นประโยชน์ถูกต้องตามเหตุผลแล้วถ้าโภคะเพิ่มขึ้นก็สบายใจเช่นเดียวกัน เป็นอันไม่ต้องเดือดร้อนนะครับในใจทั้งสองกรณีนะครับ หมายถึงว่าถ้าเรามีทรัพย์สินเงินทองในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะถ้าเงินทองที่เราเก็บสะสมที่เราหามาได้รวมกันเนี่ยนะครับถ้าเราใช้จ่ายตามเนี้ยนะ5ข้อแล้วนะถ้าทรัพย์สินเราล่อยหลอไปก็ไม่ต้องเสียดายที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับเรา ออกไปใช้จ่ายเลี้ยงดูตัวเองแล้วครอบครัวทำบุญกุศลต่างๆก็ไม่ต้องเสียดายนะถ้าเราใช้จ่ายออกไปแล้วเงินอย่างงอกเงยกลับมาก็ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ควรกระทำในภาวะอย่างนี้นะดีกว่านะครับนะเราไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเรากลัวใช่ไหมกลัวภาวะเศรษฐกิจนะเราก็เลยกลัวเราเลยไม่ทำบุญกุศลนะไม่ทำ5ประการนี้นะตามคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วเรานะตายจากโลกมนุษย์นี้นะพอเราไปเกิดมาเป็นมนุษย์นะในยุคที่มีกรียุคมีมิกสัญญีเนี่ยยุ่งแล้วครับ เพราะบุญกุศลเราไม่ได้นะสะสมนั่นเองนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยถูกผลกระทบจากเศรษฐกิจไหมถูกนะครับถูกผลกระทบจากทางด้านรายได้นะครับก็จะลดน้อยถอยลงไป แต่ว่าผมมีการบริหารจัดการทรัพย์สินนะมีเงินเก็บเงินออมนะผมก็มาใช้ใน5ประการนี้นะครับแล้วก็บุญบางอย่างก็ยังทำอยู่นะอย่างบุญกฐินเนี่ยรอไม่ได้นะบุญกฐินเนี่ยในช่วงกฐินที่ผ่านมานะครับผมก็มีทั้ง ผู้ที่เป็นญาติธรรมส่งมานั่ง16วัดนะผมก็แบ่งไปทำนะครับแต่ไม่สามารถทำได้มากแต่ก็แบ่งไปทำนะครับแม้ทรัพย์สินจะร่อยหลอลงแต่ว่าก็ทำนะถูกต้องก็สั่งสมเป็นบุญกุศลเสบียงบุญที่สำคัญนะครับเราต้องเจริญสติภาวนาด้วยนะครับทำอริยมรรคมีองค์8ประการให้เจริญขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นเสบียงบุญนะให้เรามีทั้งสวรรค์สมบัตินะแล้วก็นิพพานสมบัติพูดง่ายๆคือนะถ้าเราจากโลกมนุษย์นี้ไปอ่ะ นะเราก็มีโอกาสจะไปขึ้นสวรรค์ นะครับไป หนีไปอยู่ในสวรรค์นะในช่วงของกลียุคนะในช่วง ที่เป็นมิคสัญญียุคนะที่ผู้คนโหดร้ายคือเรามาเกิดในโลกมนุษย์เนี่ยก็มีแต่ตายลูกเดียว มรรคผลนิพพานไม่มีแล้วนะพระอริยสงฆ์ไม่มีแล้วนะพระอริยสงฆ์ที่เป็น พระโสดาบันพระสกิทาคามีเนี่ยนะท่านบรรลุธรรมส่วนมากก็จะอธิษฐานจิตนะครับไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆนะเพื่อหนีในช่วงกลียุคนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราจึงควรหมั่นขยันทำบุญแม้ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ